อันนี้นะครับก็คือมาม่า เวลาเราออกกำลังกายหรือเล่นเกม รู้สึกหิว ก็อยากกินมาม่า นึกถึงมาม่านะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ instant noodles instant noodles นะครับ มาม่าหมูสับก็คือ Minced pork flavor instant noodles Minced pork flavor instant noodles นะครับ มาม่าหมูสับ มาม่าต้มยำกุ้งก็คือ ต้มยำกุ้ง instant noodles ต้มยำกุ้ง instant noodles นะครับ เพื่อนๆชอบกินใช่ไหมครับ เวลาออกกำลังกายหรือเวลาเราเล่นแบดหิวข้าวนะครับ หรือเล่นเกมและหิวข้าวก็อยากกินนะครับ เพื่อนๆไม่รู้ใช่ไหมครับว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่ผมบอกเพื่อนๆให้ทราบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ